ครีเอเตอร์หลายท่านนะคะยังคงสับสนอยู่ว่าเอ๊ะพี่เปิ้ลทำไมเวลาเราไปดูยอดเงินนะคะ มันมีหลายจุดหลายที่มาก และไหนคืออันมันมีความหมายยังไงแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นในยอดเงินที่ได้รับในธุรกรรมเอ่ยในอะไรเอ่ยทำไมมันมีหลายจุดหลายที่กันจังเลย เดี๋ยววันนี้พี่เปิ้ลจะมาเคลียร์ใจให้ครีเอเตอร์ทุกท่านได้ทราบในระบบเกี่ยวกับที่เขาโชว์ยอดเงินทั้งหมดของเรานะคะว่ามันมีจุดไหนบ้าง และมันมีความหมายว่าอะไรบ้างนะคะ และสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกสิ้นเดือนเขาก็จะส่งอีเมลหาเราอีกไม่ใช่ใบแจ้งหนี้นะคะ แต่มันเป็นใบ invoice ก็คือใบแจ้งยอดเงินที่เราจะได้รับในแต่ละเดือนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละขั้นตอนกันนะคะ ว่าตรงไหนยังไง แล้วก็มีความหมายว่าอะไรบ้าง ไปดูกันนะคะ
ไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะคะ ก็จะมีรายได้โดยประมาณตรงนี้ เราลองกดเข้าไปดูก่อนได้นะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะบอกว่ามันเป็นยอดของ 28 วันที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เราสามารถคลิกตรงนี้แล้วก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเลือกดูแบบ 7 วัน 14 วัน 28 วัน หรือ 90 วันค่ะ แล้วก็ให้เลือกเป็นภาพรวมนะคะ เพื่อที่เราจะดูยอดเงินภาพรวมทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาอีกหน่อยนึงอะค่ะ ก็จะเป็นช่วง ที่เป็นกราฟอะค่ะ พอเป็นกราฟตรงนี้เขาก็จะบอกว่าในแต่ละวันน่ะยอดเงินเราขึ้นเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นวันต่อวันแบบเรียลไทม์ให้เราได้ทราบนะคะ เหมือนล่าสุดวันที่ 29 กันยานะคะขึ้นยอดเงินให้เราเห็นนะคะ
ก็จะ
ว่าเราได้เท่าไหร่นั่นเองค่ะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นกระจายให้เราเห็นว่าแต่ละเครื่องมือนั้นเราได้ยอดเงินเท่าไหร่ในรอบ 28 วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอโปรแกรมสมาชิกรูปภาพข้อความ reel story นะคะ โบนัสพิเศษอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ 28 วันที่เราเลือกมานั่นเองค่ะ กลับมาที่หน้าหลักนะคะทุกคน หน้าหลักเราก็เลื่อนลงมาที่การสร้างรายได้นะคะ ให้เรากดดูคำว่าดูทั้งหมดนะคะ ตรงขวามือเนี่ยค่ะ สังเกตตรงนี้นะคะเขาจะบอกว่ารายได้เฉพาะของเดือนกันยายนเลยนะคะ ก็คือเป็นเดือนณปัจจุบันของเรานั่นเองค่ะ แล้วถัดลงมาที่เป็น US ดอลลาร์ค่ะ ก็จะเป็นยอดสรุปรวมของเดือนกันยาที่เป็นปัจจุบันให้เรานั่นเองค่ะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นอัปเดตนะคะว่าเรามี 7 โอกาสหรือว่ากี่โอกาสที่สร้างรายได้ได้เขาก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ให้เราเห็นแล้วก็จะแจ้งให้เราทราบว่าในเดือนนั้นๆน่ะปัจจุบันของเราอะค่ะเขามียอดเงินในแต่ละเครื่องมือเป็นปัจจุบันเท่าไหร่ และวันนี้เราได้เท่าไหร่นั่นเองค่ะเขาจะแจ้งแบบนี้เราก็ดูได้เป็นแยกย่อยลงไปอีกนะคะ ถ้าเรากลับมาที่หน้าหลักอีกครั้งนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าการสร้างรายได้ทุกเครื่องมือตรงนี้ค่ะ ก็จะโชว์ยอดรายได้ใน 28 วันเบื้องต้นก่อนทั้งหมดเลยค่ะ เราคลิกเข้าไปเครื่องมือตัวไหนเขาก็จะขึ้นให้เห็น เป็นยอดเงินใน 28 วันให้เราทราบ ซึ่งยังไม่อัปเดตเป็นปัจจุบันนะคะทุกคน จากนั้นให้ไปที่ยอดเงินที่ได้รับนะคะ คลิกเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ พอคลิกเข้ามาแล้วด้านล่างตรงภาพรวมนะคะ ตรงรายได้ค่ะ อันแรกคือยอดเงิน ยอดเงินเนี้ยเขาจะเป็นยอดเงินที่เราสะสมมาของเดือนที่แล้วที่ยังไม่จ่ายที่ยังไม่พร้อมจะจ่ายเขาจะมาค้างอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เขาจะเป็นยอดที่สะสมในเดือนถัดไป ถ้าสะสมครบเขาก็จะลงมาข้างล่างนะคะว่าการรับชำระเงินรอบถัดไปนั้น เราได้เท่าไหร่เขาก็จะลงมาให้เราเห็นตรงนี้ค่ะ จากตัวอย่างนะคะทุกคนที่เขาขึ้นแค่ US ดอลลาร์แล้วก็เป็นจุดจุดจุดนั่นก็คือว่ายอดเงินของเดือนสิงหาคมมาจ่ายเดือนกันยายนให้พี่เปิ้ลแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นยอดว่าง แล้วก็จะรอให้ยอดสะสมของเดือนกันยายน ที่เขาจะโชว์ขึ้นประมาณไม่เกินวันที่ 5 ตุลานะคะ ขึ้นให้เห็นเสร็จเขาก็จะสะสมมาให้เราเห็นว่า ของเดือนกันยาเนี้ยที่จะจ่ายเดือนตุลาให้พี่เปิ้ลเนี่ยได้เท่าไหร่ เขาก็จะมาขึ้นตรงนี้ให้เห็นเป็นยอดเงินที่จะโอนให้เราในเดือนตุลานั่นเองค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นรายได้ของเดือนก่อนหน้าที่สะสมมาเป็นยอดเดียวกันกับยอดเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาจะกระจายให้เราเห็นแต่ละอันว่าดาวสมาชิกโปรแกรมนั่นนู่นนี่ได้เท่าไหร่ ให้เราเห็นตรงนี้เป็นยอดสะสมที่รอจ่ายที่มารวมกันกับเดือนถัดไป ให้เราเห็นว่าเรามียอดสะสมอยู่เท่านี้ เพื่อที่เขาจะรอขึ้นไปจ่ายข้างบนให้เรานั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นหน้าของธุรกรรมนะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะบอกว่าแต่ละเพจแต่ละเฟซของเรานะคะ มีรายได้เท่าไหร่ เขาก็จะขึ้นมาโชว์ตรงนี้แยกย่อยแต่ละเครื่องมือเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสะสมครบจำนวนที่ Facebook จะโอนเงินให้ ใกล้ๆประมาณวันที่ 20 ถึง 25 ค่ะ เขาจะขึ้นเป็นรูปธนาคารให้เราเห็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นยอดรวมทั้งหมดที่เขาจะโอนให้เรานะคะ พอเรากดเข้าไปดูค่ะ ถ้าชำระเงินสำเร็จเขาก็จะขึ้นสีเขียวทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าชำระเงินไม่สำเร็จเขาก็จะขึ้นตรงนี้เหมือนกันค่ะ แจ้งว่าชำระเงินไม่สำเร็จแล้วก็ค่อยกดดูเหตุผลอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเนื่องจากอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าบัญชีธนาคารกรอกผิด หรือว่าข้อมูลภาษียังไม่เรียบร้อยอะไรพวกนี้เขาก็จะขึ้นแจ้งตรงนี้ให้เราเปลี่ยนนะคะ
หวังว่าเพื่อนๆคงจะพอเข้าใจกันบ้างเนาะแต่ถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดนะคะ ถ้าอยากได้ยอดที่แบบสิ้นสุดของเดือนจริงๆ ต้องรอดูวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ของเดือนถัดไปนะคะ เช่น วันนี้วันที่ 30 กันยาประมาณ 1-5 ตุลาเนี่ยค่ะ เขาก็จะสรุปยอดให้เราเห็นว่าเราอะได้แต่ละเครื่องมือเท่าไหร่ที่ธุรกรรม
พอเราเข้าไปดูตรงนั้นนะคะเขาสรุปยอดทั้งหมดทั้งมวลให้แล้ว ถ้าเราได้เท่ากับหรือมากกว่าที่เราตั้งค่ารับเงิน เช่น 100 ดอลลาร์ เราได้มากกว่านั้น เขาก็จะสรุปยอดทั้งหมดลงไปที่หน้าภาพรวมให้เรา เพื่อที่จะได้เห็นยอดที่จะจ่ายของ เดือนตุลานั่นเองนะคะ และเงินที่เขาจะโอนให้ค่ะ ประมาณวันที่ 20 ถึงสิ้นเดือนค่ะ เขาก็จะขึ้นโชว์ให้เห็นเป็นรูปธนาคารเหมือนที่พี่เปิ้ลเล่าให้ฟังในภาพเนาะ แล้วก็เขาก็จะขึ้นโชว์ว่าชำระสำเร็จแล้ว หรือว่าชำระไม่สำเร็จตรงนั้น เราก็เข้าไปเช็คดูกันเรื่อยๆนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็บอกต่อเพื่อนๆเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ